Easy อืม อืม กดอืม Easy เหรอ พุ่งพุ่งพุ่งแล้วโหพี่เกิดแพ้
Classic.
ต่อไปเพลงตอนที่บ๊อบ เพลงบ๊อบ ไม่ต้องสนใจโฆษณาอะไรแล้วนะครับ ผ่านไปเร็ว บ๊อบ One, two, ไร กับเขา ก็เอามือแม่นๆแล้วก็กดแล้วกัน เพราะว่ามันเร็วเกิน อย่ามันเร็วอะ อันนี้ผมเล่นในคอมนะครับเออไม่ใช่ผมเล่นในโทรศัพท์ เห็นว่ามันยากอะ
วันนี้ตอนฉันออนไลน์ก็ถูกคนกลุ่มหนึ่งหัวเราะเยาะใส่ ใครจะไปทนไหว แต่ฉันก็ทนได้แต่ละ
โอเคหาเพลงอื่นเถอะ อันนี้ไม่ต้อง ไปตรงนี้ อันมาจากไหนวิตตี้มาจากไหน เออ เพลงนี้ก่อนแล้วกัน
Gravity.
มาก่อนแล้วครับ ชักลูกเสือชักลูกกระสุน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 ตัวตอนที่โฆษณาหมดนี่แหละชักลูกกระสุน ชัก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 แล้วก็ยิง ได้เพลงของอันสุดท้ายได้เพลงสุดท้ายมาแล้ว ไอ้รู้ที่ไรรู้ดี นี่
One, two, three,
เพลงโหดอ่ะ Easy ก่อนดีกว่า ให้ทุกคนผมคิดว่า easy ก่อนดีกว่าอุ่นเครื่อง มาดีนิ้วดีนิ้ว
One, two, three,
ก็มาแล้ว โอ้โหยากเหมือนเดิม เอ้ยเอาเพลงอื่นแล้ว ยากขนาดนี้เอาเพลงอื่นดีกว่านะครับ อืม
Shopee Mid Month Sale ครึ่งเดือนครึ่งราคา ทุกวันที่ สิบห้า เท่านั้นช็อปเลยที่ Shopee
ทีเดียวได้เลยนะ โอเครอแป๊บนึงนะครับ แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ ทำอะไรรอไปก่อน อืม กินเล็กรอ อ่าได้แล้ว เร็ว โอ้ใช่ไหม จริงด้วย
One, two, three, go!
ไอ้นักสู้ มาดีมือฉันตูเหมือนนายเลย โอ้ยมันเลย อุ้ย ได้ไงอ่ะ easy เหรอ คุณเร็วเดี๋ยวผม ขอไป
ที่เต็มเก็บไฟล์อะไรก็ไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวมา